ทางลัดที่จะทำให้ความฝันของคุณกลายเป็นความจริงค่ะทุกคน สวัสดีค่ะครูมิวสอนทำออนไลน์ ง่ายและสนุกนะคะ คือทุกคนมีความฝันแล้วความฝันก็อาจจะกลายเป็นจริงไปแล้วถูกไหม ความฝันของหลายๆคนนะคะทำแล้วทำอีก แต่ความฝันก็ยังกลายเป็นความฝันอยู่แบบนั้น ไม่กลายเป็นความจริงสักที แล้วคุณอยากให้ความฝันของคุณกลายเป็นความจริงครูมิวเป็นคนที่ มีความฝันอยู่ตลอดเวลา ฝันนี้ทำสำเร็จแล้ว ก็ฝันใหม่ ก็ฝันใหม่อยู่เรื่อยๆ เพราะครูมิวเชื่อว่าคนเราอ่ะชีวิตมันขับเคลื่อนด้วยพลัง พลังอ่ะมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราต้องมีความฝันค่ะ เราต้องมีความฝันที่อยากจะมี อยากจะเป็น อยากจะให้ตัวเองมีความสุขในรูปแบบไหน เราจะต้องฝัน ความฝันของคุณอ่ะจะกลายเป็นความจริงได้ก็ต่อเมื่อคุณอ่ะจะต้องเชื่อแบบสุดหัวใจว่าสิ่งสิ่งนั้นอ่ะเกิดขึ้นจริง กับคุณแล้ว คุณต้องเชื่อว่าความฝันนั้นน่ะมันเกิดขึ้นจริงกับคุณแล้ว ลูกสาวครูมิวเองมาบอกครูมิวว่าแม่คะหนูอยากเป็นนักร้อง ในขณะที่ร้องเพลงยังไม่เก่งยังไม่เป็นเลย แค่ร้องเพลงเป็นธรรมดา แล้วทำยังไงความฝันหนูถึงจะเป็นจริง ก็เลยบอกว่า ให้หนูคิดว่าหนูคือนักร้องที่มีชื่อเสียง หลังจากที่เชื่อว่าตัวเองอ่ะคือนักร้องแล้ว เขาก็จะหาวิธีการทุกทางฝึกฝนตัวเอง แสดงความสามารถตัวเอง ให้คนได้รู้ว่า ฉันร้องเพลงเก่ง ฉันมีความสามารถ ฉันชอบ แล้วหลังจากนั้นแค่2 ปี 2 ปีเท่านั้นไม่ถึงด้วยซ้ำ เขาก็สามารถมีเพลงเป็นของตัวเอง และเป็นนักร้อง อาจจะชื่อเสียงยังไม่โด่งดัง แต่เอาเข้าจริงๆอ่ะ เราวิ่งเข้าไปใกล้ความฝันของตัวเอง 20-30% ก็ถือว่าเราสำเร็จแล้วไหม แล้วลูกสาวคนที่2ของครูมิว บอกว่าแม่คะ หนูอ่ะมีความฝันว่าอยากเก่งวิชาฟิสิกส์ ทั้งๆที่ตัวเองอ่ะ ไม่ชอบวิชาฟิสิกส์เลย แต่ฝันว่าอยากได้เกรด4วิชาฟิสิกส์ แม่ก็เลยบอกว่า อยากได้เกรด4วิชาฟิสิกส์ใช่ไหม บอกตัวเองเลยว่าฉันเก่งฟิสิกส์ ฉันได้วิชาเกรด4วิชาฟิสิกส์แล้ว พอหลังจากที่เขาบอกตัวเองอ่ะ เขาจะหาวิธีการทุกอย่าง ให้ตัวเองเป็นคนเก่งวิชานั้น พอเขาคิดแบบนั้นแล้วปุ๊บสมองเขามันเปิด เพื่อที่จะรับสิ่งที่ตัวเองวางตัวไว้แล้วว่าตัวเองอ่ะเป็นสิ่งนั้น หลังจากที่เรียนวิชาฟิสิกส์ทุกครั้ง วิชาที่ตัวเองไม่ชอบ ก็จะกลับมาค้นหาคำตอบทุกครั้งว่าข้อนี้ทำยังไง อันนี้ทำไม่ได้ ก็จะถามครูหาวิธีการทุกวิธีการให้ตัวเองสำเร็จตามที่ตัวเองได้วางตัวเองไว้แล้ว นั่นคือคีย์ลับง่ายๆ ที่ทำให้คุณสำเร็จได้ง่ายๆ เชื่อแบบสุดหัวใจว่าคุณเป็นสิ่งนั้นแล้ว คุณได้สิ่งนั้นมาแล้ว คุณเชื่อไหมคะว่าไมเคิลจอร์แดนเขาบอกว่า เขามีจินตนาการ มีความฝัน คิดไปก่อนล่วงหน้าแล้วว่าเขาอ่ะเป็นนักบาสเกตบอลระดับโลกทั้งที่ตอนนั้นอ่ะเขาอ่ะยังไม่ได้เป็นเลยแต่เขาจินตนาการไปแล้วเขาคิดแบบนั้นซ้ำๆทุกวันจนมันเห็นภาพนั้น แล้วนอกจากที่เขาคิดแล้วอ่ะ เขาก็พยายามบอกตัวเองว่า นักบาสเกตบอลระดับโลกอ่ะ จะต้องทำยังไงบ้าง1 2 3 4 5แล้วเขาก็ไปค้นหาวิธีการแล้วหลังจากนั้นเขาก็พยายามทำตัวแบบนั้นทำตัวเหมือนที่ตัวเองเป็นแล้วแล้วจนในที่สุดเขาสำเร็จตามนั้นจงศรัทธาในตัวเองว่าบนโลกใบนี้ถ้าเราตั้งใจจะทำอะไรแล้วก็ไม่มีทางที่เราจะทำไม่ได้ แล้วจงเชื่อว่าความฝันนั้นมันเกิดขึ้นจริงกับคุณแล้ว แล้วคุณจะได้สิ่งนั้น ในเร็ววันที่สุดครูมิวสอนทำออนไลน์ง่ายและสนุกใครอยากสำเร็จในความฝันง่ายๆ ทักครูมิวมานะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย